โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวดีเจอาร์มทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ จะมาสอน หาเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะครับ อ่า เป็นแอปแอปนี้นะครับ เป็นแอปเล่นเกมนะครับ อ่า แล้วก็ก่อนอื่นเราก็ทำการโหลดกันเลยนะครับ
Okay.
กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Lucky นะครับ
Okay.
แบบนี้นะครับ ในบรรทัดที่สองแล้วก็กดไปเลย อ่า แล้วก็เจอนะครับ เกมที่สามนะครับ ที่เป็นเกมต่อบล็อกนะครับ โอเคครับ เราก็ทำการโหลด โหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดได้เลยครับ เอาแล้วครับ เราก็โหลดเสร็จแล้วเราก็กด ล็อกอินเพื่อรับ ห้าร้อย เพชรนะครับ กดดูโฆษณาเลยครับ ในโฆษณานี้ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เผื่อ เผื่อทุกคนจะ ไม่ชอบนะครับ พอเราดูโฆษณาเสร็จเราก็ได้รับ ห้าร้อย เพชรแบบฟรีๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพชรที่เราสะสมมานะครับ
Okay.
แล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นของขวัญกล่องของขวัญนะครับ ไว้ใส่โค้ดที่ผมเอาให้ข้างคลิปเนี่ยนะครับ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่โค้ดไปเลยครับ ถึงจะถอนได้นะครับ ถ้าไม่ใส่โค้ดก็จะถอนไม่ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นวงล้อ เราก็ไว้หมุนเล่นนะครับ สามารถรับเพชรรับ มันได้ได้ได้หลายอย่างเลยนะครับ วันหนึ่งก็ก็เล่นได้หลายตาเหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูโฆษณานะครับ
Okay.
อ่า นี่เราก็ได้รับมา สองร้อย เพชรนะครับ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะครับ อ่า โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นต่อก็เล่นได้นะครับ แต่ผมไม่เล่นนะครับ อ่า เราก็มาทำการต่อ บล็อกเกมกันเลยนะครับ เนี่ยครับแค่นี้เราก็ได้รับเพชรแล้วนะครับ อ่านี่ครับ ทำการต่อไปเลย อ่าเราก็ได้รับหกเพชรนะครับแล้วก็กด Connect นะครับ ถ้าจะดูวิดีโอเราก็ดูได้นะครับเลย ก็แนะนำให้ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็กดดูโฆษณาเพื่อรับแต้มนะครับ แต้มนี้ที่เราสะสมนี่ก็สามารถเอาไป เติมเกมใน Play Store ได้นะครับ สำหรับที่ใครอยากดาวน์โหลด แอปนี้ไปเล่น ที่บ้านนะครับก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
Okay.
อ่าโอเคเมื่อเราดูโฆษณาจบแล้วนะครับเราก็กดกาทิ้งเลยนะครับ อ่าเราก็ได้รับมาแล้ว แล้วก็มาทำการต่อกันเลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต่อต่อเยอะนะครับเลเวลเราเพิ่มเราก็จะได้กล่องข้างๆนะครับ เพื่อ ลุ้นเพชรนะครับประมาณสองร้อยเพชรนะครับ ทำการต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ถอนตังเลยนะครับ โอเคครับวิธีการถอนตังก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเพชรเยอะเราก็จะถอนได้นะครับถ้าเพชรไม่พอเราก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ เราก็ทำการกดมาที่ร้านค้าเลยนะครับ ร้านค้าตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาปุ๊บถ้าเรามีเพชร หนึ่งแสน ห้าหมื่นเพชรเราก็จะได้รับห้าเหรียญนะครับ เราก็ทำการแลกเข้า PayPal นะครับ แล้วก็ โอนจาก PayPal นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารของท่านนะครับ แค่นี้ท่านก็ได้รับตังค์ไปใช้ฟรีๆแล้วนะครับ อ่าก็จะมีแอปอื่นๆ เช่น Play Store นะครับ Play Store ก็สามารถแลกเข้าเกมได้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมี คลิปอะไรมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย